เอาคนชายช้างมาวัวควายปังเดียวเรียบร้อย พอที่ที่สามสามเมียวเลยเราเมียบอกว่าโอนกับทองปังเดียวเสียนรวยปรับปน นั่นเลยหลวงพ่อดีเมียดีได้แก้วมาแต่ปลานุลีปากแห้งเฮ้ยนี่ คราวนี้พอรู้ก้าวถึงไงวัวครู วัวครูรวยแล้วมาตามมาตรงพวกเมียว่ารวยเพราะอะไร กายวัวครูบอกแล้วว่ารวยกับแก้วพนันพนันกายครูว่าถ้าพนันให้เรายืมที่ที่วัวครู ก็ครูบอกว่าเอาไปต้านปิดต้านเลยเอามาส่งให้เราแต่ว่าปิดต้านได้สามที่อันเจ้าพอครัวหนึ่งอัด ครูว่าไงดีแหละหาหนูว่าไม่เผือก็ได้แก้วมาถึงกันนี่พวกกับเมียไม่ลงรอยกันนะไอ้กูนี่อัด กางพวกว่าเอาร้อยอะน้อง เมียว่าเอาหุ่นกับทองแล้ว กางพวกว่าถ้าเอานมกับเหนียวก่อนเถื่อวันเจียงเจียง หวามนาร้อยว่านั่นเลย ก็เมียว่าให้เอานมกับเหนียวอยู่เขาปลำไม่รวยใจ ก็พวกว่าก็ปิดท่านได้ตั้งสามคนหน่วยเอิญก็ปิดท่านเลยไอ้นี่ก็กินก่อนนี่ ก็เมียว่าปิดท่านเอาเอิญเอาทองแล้วก็จำใจเถื่อเลยกินเนี่ยมันยังเอิญว่าจะก็พวกว่าก็ไม่ก็เกี่ยวกินก่อนนี่กันเที่ยงกันไปเที่ยงกันมาเมียแพ้ใจก็เมียกูเอ้ยก็มาหัวคุยกันเพราะนั้น กำลังปิดท่านพอดีเดี๋ยวหัวคุยรอบเอวแป๊กๆกับเจ้าพวก เดี๋ยวมึงท่านเปรตไว้ อ๋อหลวงพ่อเมียใจไม่ตรงกัน อ๋อไอ้นู่นุ้ยมึงควังเดี๋ยวก่อนตา คราวนี้พอหัวคุยรอบเอวแป๊กๆไอ้พวกมันนี่ร้อยไอ้เมียอยู่ตาลายเดียนชิบไม่เม็ด อันชิบไม่เม็ดกับปิดท่านแล้วเลยว่านี่จากแก้วสักทิศเลยเจ้าคุณโอ้ให้มันไปเสียชาติ ที่อันตั้งของเดิมของร้อยไม่รู้ ไปหมด อันพอไปหมดไอ้นางเมียที่เทียนลำบากลาว กับประกาศแล้วว่าก็ให้กลับมาแต่ของพออีมาเถิด กำลังกลับไม่ตกลงข้ามนปิดท่านไอ้หลวงมาหันไปเอ้าเลิก ไม่ปักวังปักแขวด โอ้ความจริงไอ้หนูหนูนั่นเลยพวกเมียกันไม่ตรงแล้วสามทีปิดท่านมึงเลยไปน้อยลงแหน่มาหันไป ว่าไงนะ ว่าใจกี่วันกับบุตรบันแล้วนี่พระมงรัก ว่าเจออีผักแล้วสุดท้ายไม่ไปไหน ผัวกับดีเมียก็ดีศรีวิไลตั้งไว้ในข้ามา โอ้ยยกเรื่องในลาบชาวบ้าน จันทิมานางเจ้า ว้าย แล้วขึ้นมาคว้าพอ จันทิมานางเจ้าแล้วขึ้นมาคว้าพอน้ำเน็ตล้อเด่นปลาย ย้อยซ้ายขวา แล้วแต่สมเด็จทรงฤทธิ์นี้พระบิดาจะจัดการในจันติมา พอชนะตานาได้ เป็นยังไงไอ้ลูกหาจันติมาจะร้องอมร้องไห้ขึ้นมาหาพ่อตอนเช้าวันนี้
ลูกรู้สึกเสียใจมากทีเดียวเลยเพคะ
เรื่องอะไร
กรีวันตั้งแต่พ่อบังคับไปอยู่กินกับหนูเป็นผัวเมีย หนูก็ได้เสียความเป็นสาวลงไปแล้วที่กรีวันมาจากลูกไปไม่ได้กลับค่ะ
ปรากฏว่ากรีวันไปอยู่ที่ไหน
ตามปรากฏว่ากรีวันนั่นน่ะ ไปพบอีผู้หญิงโสเภณีเขาคนหนึ่ง ที่มันมาจากต่างประเทศ มาขายตัวแลกกินอยู่ค่ะ เมื่อกรีวันได้ไปผ่านเขาครั้งหนึ่งก็รู้สึกติดใจ ที่ผู้หญิงคนนี้มันจะมีเสน่ห์หรือยังไงไม่ทราบ กรีวันไปหลงกับมันเชิญในท้องพระคลังของเสด็จพ่อที่ได้สาบสูญไม่บ่อยครั้ง พ่อไม่รู้เหรอกรีวันเป็นผู้ขโมยเอาไป ไปสร้างซองไอ้โสเภณีอยู่ค่ะ
โอ้ นักหนาไอ้กรีวัน อะไรที่มันเลวขนาดนี้ มันไปพบกับอีหญิงโสเภณีที่มาจากต่างประเทศ ขายตัวแลกกิน ไอ้กรีวันได้ไปผ่านเขาครั้งเดียวแล้วก็เกิดติดใจน่ากลัวไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันมีเสน่ห์ติดตัวนี่นะลูก
ค่ะ
แล้วก็ขโมยเงินในท้องพระคลังหลวงของพ่อเอาไปพางทองให้มันอยู่เหรอ
ค่ะ แล้วพี่กรีวันก็ไปแอบแขวนอยู่ที่นั้น ไปเป็นแมงดาเกาะกินอยู่เลยค่ะ
อืม เจ็บใจ ว่าได้ควังซาลูกซาพายมารายงาน ไอ้มันเกิดก่อรำคาญมันยิ่งใหญ่ เราเป็นเจ้าอยู่แล้วมันไม่กลัวใครอยากเอาไว้เฝ้าวังหรือไปทางธานี ความแค้นใจจ้าใจแหลกเขียนจดหมายนี่นะ เลยหมอไปไปถึงองค์พระทรงศรี
หากไม่ตามคำสั่งบิดดุรีจะมัดกายกายมาฆ่าควัน ไม่เชื่อพอและจะตัดประสอแล้วโดยไม่ผิด องค์บพิตรจะย่อยอับชีพรับกัน เขียนจดหมายส่งให้นาย แล้วผู้สำคัญนะทำนะ พาไปให้ไอ้กรีวันผู้ลูกยา ทหารวัง จัดการรับจดหมายฉบับนี้ไปยังทองไอ้กรีวันเดี๋ยวนี้ กราบลาพระเจ้าค่ะ อัวกลับไปอยู่ปรางปราจะตั้นที่มาเจ้า แต่ชายบ่าวเข้ากาตองกองลาลูกมาห้องสิ ถ้าไม่มาพอกากายไว้ทีวีนะลูกนะ แสนยินดีนักแลพอลูกก็ลา นโยบายสายตานี่มาเรียนพอแล้วรูปล่อนางเจ้านู่ไปคอยกล่าวตา ไม่รักฉันก็กลัวทรงฤทธิ์และพระบิดาต้องกลับมาอยู่กับจันทีมาสมน้ำใจ นักหนาพระองค์มาหลงกับจันทิมา ตามแต่จันทิมาจะรายงานเรื่องอะไรพระองค์ก็ รับทราบหรือลงเห็นทั้งนั้น ความจริงบุษบันนิสิตปฤษีก็ถึงอบรม เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อย ในโลกนี้ใครที่จะมาเปรียบบุษบันไม่มี หนึ่ง วาจาก็หวานสองพูดก็ไพเราะ สามกิริยามารยาทก็เป็นผู้หญิงสุภาพเรียบร้อย ที่รู้จักคารวะ ท่านผู้ใหญ่ คนอย่างนี้จะหามาจากไหน บ้านที่ รัตมณีราชินีสร้างให้ มันกล่าวหาว่ากรีวันขโมยเงินในท้องพระคลังหลวงไปสร้างให้เป็นซ่องขึ้น เอาละยังไงไอเราทหารวังของพระองค์ก็ต้อง ทำตามคำสั่งของพระองค์เสมอ แต่นึกสงสารกรีวันจริงๆ กรีวันที่ไหนจะไม่รักจนลืมตัวก็เนื่องจากเมียดีอย่าว่าแต่พ่อกรีวัน อืมแต่เรานี่ก็นึกรักโถ่ น่าสงสารบุษบันจริงๆอะไรที่ตกอยู่ในตัวกรรม แล้วนายทหารรับรับทราบไม่ได้จ้า อย่าไปมอบไม้ให้กูมาลา เหมือนว่ากัน เพราะรับคำสั่งพระราชาแล้วมาไม่นานค่อยรีบผ่านมายังซองของกรีวัน ว่าของกรีวันแล้วรีบผ่านมายังซอง อ๋อประเดี๋ยวนึงแล้วถึงมา ว่าเจอข้าพลาย ประเดี๋ยวนึงแล้วถึงมาเจอข้าพลายอยากทราบได้มีความลองตามหาตามมา
ใครวิ่ง ฮะ ใครวิ่งเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ทิงกับ มันมีคดีอะไรอยู่บ้าง ไม่ไม่ผิดเลย แล้วมันวิ่งทำไมอ่ะ มันไม่เคยเห็นนี่ครับกำนาย มันอยู่ในป่าดึกป่าดำมาอยู่นึงนายไม่เคยขึ้นตำบลในเขตไอ้ทิงอยู่ แต่นี่มันไม่เคยเห็นนี่ครับพอเห็นนายแล้วมันตกใจสั้นดานมันตกใจ ตั้งแต่เด็กๆนู่นครับ อ๋อเข้าใจว่ามันมีเรื่องไม่ครับ อ่านายทิงเนี่ยจากกูยอกทุกวัน เข้าใจว่านัวเขามารายการที่มันจีบนัว ลูกไปนอนยกอยู่วางกินต้านลูก มันนึกไหวพ้นเลยจ้ะ แล้วมันก็เด็กอุ้มมือไอ้ติงคน แกชื่อไง นู่นุยกะ อ๋อ นูนุยครับ ที่นี้หรือท่อง แล้วไม่ทราบ ว่าที่นี้หรือท่อง ไม่รู้แล้ว ฟังไม่ถูก ว่าที่นี้หรือท่อง ไม่รวยแล้ว ฉันถามแกว่าที่นี้หรือท่องท่องท่อง ไม่รวยเลยท่องท่องท่อง ว่าที่นี้หรือท่องโสเพณีที่ขายตัวแลกกินเขาถามว่าอย่างนั้น ก็แล้วกันนะ ตัวเป็นนายทั้งไม่เล็กแรง ไม่น่าโม่เลยเที่ยวห้าทอง อ้าว แล้วไม่รู้ผันปลือโม่นายกันโม่หรือปลำกวนแต่ห้าทอง ไอ้นี่ไม่ใช่ทองในบ้านของของซึ่งตัวโม่กับตัวแร่มันรู้มั้งในว่าทองหรือบ้านก่อน เดี๋ยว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 แกไม่เข้าใจความ คือจันทิมา เมียของพ่อกรีวันไปกราบทูลถวายสมเด็จพระราชาว่า กรีวันที่ไม่อยู่กินกับเขานั้น ก็เนื่องจากหลงผู้หญิงโสเพณีที่มาจากต่างประเทศ มาขายตัวแลกกิน กรีวันได้ไปผ่านเขาครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกพออกพอใจ มันมีเสน่ห์อะไรก็ไม่ทราบ แล้วกรีวันก็เลยรักจนลืมตัว ได้ขโมยเงินจากท้องพระคลังหลวงของพระองค์ มาสร้างท้องให้ผู้หญิงโสเภณีนั้นอยู่นั่นตามที่จันทิมากล่าวหาจึงฉันถามว่าที่นี้เหรอที่จันทิมาหาว่าท้อง อ๋อถ้าพนันกว้างได้ เข้าใจว่าตัวเมาเลยมาในบ้านก็เป็นทอง และตัวมาใช่ไหมครับครับ นี่สมเด็จพระราชาก็ได้รับสั่งให้นำจดหมายมาพ่อกรีวันพ่อกรีวันมีตัวหรือเปล่า มีครับแต่ว่ายังไม่ตื่นที่รับอยู่ข้างบนครับ แล้วเมียของพ่อกรีวันอ่ะ ทำกับข้าวอยู่ในครัวครับเอาหนูนุ้ยไปบอกมานี้ก่อนนะ ได้ครับผมบอกมาได้แต่ว่าอย่ามีเลยนะไม่จ่ายทองนะตัวจำไว้นะ เดี๋ยวถึงคราวอีกกัดใจกับผมมันนายกันนายเลยตายไปนี่กันเคลื่อเคลื่อ ผมถือว่าบ้านผมมันนายนะ ว้า
ใครละหนูนุ้ย
เรียกว่าทหารวังของพระองค์ต้องการพบตัวครับ ไม่รู้เมาเหมาเปลือเที่ยงว่าทองทองอยู่ เชิญตะครับ
มาชมสู่แล้วทราบได้รู้นิทานวัง หนูไม่กล้าขัดคำสั่ง และหนูเยอะเหมือนดังมา สิ่งกับข้าวที่เจ้าทำและได้อะไร จำราประหัตเสร็จนู่นนาย ออกมานั่งไว้กัน แล้วรู้บามตามตาย ว่าเรื่องไรนายตา แล้วรู้มามตามใจว่าเรื่องอะไรนั้นนายทหารเล่าอาการเสียสม อารมณ์วัง สวัสดีนะคะ ทหารวังของพระองค์มีกิจธุระอะไรกับหนูบุษบันไม่ทราบค่ะ
อืม สวยชิบหาย พูดก็ดี วาจาก็หวาน อย่าว่าแต่พ่อครีวันแต่เราเนี่ยไปไม่ค่อยรอด กูแลกูติดล่างพอตีตายเป็น ตัวอย่าลืมแล้วว่าเมียเขา ไม่ใช่โซ่เพณีมันก็ว่าที่มาจากต่างประเทศนายโอ้ ไอ้นี่บ้านก็ไม่ใช่ของ อย่าลืม ว่าแม่โค้งกันเข้าไปในคอยแต่มันโมกเพ จำไหมนะ บุษบัน ค่ะ พ่อกรีวันมีตัวเลยครับ คนหลับยังไม่ตื่นนะคะอยู่ข้างบนนั้น บุษบันจ๋าค่ะ พระราชาท่านรับสั่ง ให้ นำจดหมายฉบับนี้ให้พ่อกรีวัน แต่เมื่อท่านยังไม่ตื่นก็ไม่ใครจะกล้าปลุกใช่ไหมค่ะ ก็บุษบันรับจดหมายฉบับนี้ไว้ด้วยนะค่ะเอาไว้ให้พ่อกรีวันนะค่ะ เขาตื่นกันแล้วก็มอบไปเขาเลยนะค่ะ แล้วก็บอกให้เขาอ่านด้วยนะค่ะ อย่าลืมนะ ไม่ลืมค่ะ เมื่อกี้วันตื่นแล้วก็มอบเลยนะค่ะ แล้วก็บอกให้เขาอ่านนะค่ะ อย่าลืมนะจ๊ะค่ะไม่ลืมหรอก พ่อกรีวันรู้สึกแล้วก็มอบทันทีนะค่ะแล้วช่างเท้าด้อยอยู่หลอน ตายองกุยว่าเอ๊ะเรื่องพรเมียเพื่อนแล้วตายไปนี่ นี่แหละเมียค่อยไม่ว่ากันจับเมียห้ามเลยมันเดือดร้อน จำจำไม่ไม่ไว้เลยเรื่องเมียห้ามอย่าห้ามเป็นเมียคนต่างเพศ ตั้งตั้งที่รู้ว่าเป็นเมียก็แล้วกันอย่างแมวเทียบกันไม่ลึก ตายถึงห้าไอ้ทีมโลเลยไม่ลงไอ้จะผมเป็นข้องเองพี่เพื่อนไม่ยุ่งเลย ตายไอ้เรื่องเมียห้ามเนี่ยมันเดือดร้อน บุษบันค่ะ เอามอบไปพ่อกรีวันด้วยนะค่ะ เขาตื่นกันแล้วก็มอบทันทีค่ะ แล้วก็บอกให้เขาอ่านนะค่ะอย่าลืมนะจ๊ะค่ะไม่ลืมว่าไปได้แล้ว เขาจำได้แล้วอ่ะ ลาก่อนนะครับเชิญตนะคะ ลานะครับ เชิญท่าครับ ครับ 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 ครับครับลูกครับ แม่คุณห้ามนี่ทำให้คุณพลัดรื่นได้เหมือนกันตายอุ้งมึง ต้อยลังพลางตาไม่เล่ปล่อยขาบขับขับพลัดพลนกจาน ตามลือปล่อยเครื่องแบบลูลามอดแม่ตายของไงเรื่องตัณหาตัณหามันไม่ยกเว้นกับคุณจันน้อยจริงตายอยู่นี่
ว่าหลับจดหมายที่เขาให้มาปัว แต่ผมปัวจมยอง บุตรบันตาตรงใจ ใครจะแตกพลาดแล้วออกอ่านไม่เข้าใจแต่มันผิดวินัยเสียจำยา เพราะหนูศึกษามาก่อน แต่ผมแกวกตากว่าไม่แตกแล้วมันต้องใจอยากรู้เรื่องภายใน เรื่องขององค์ทรงสอน ครั้นจะปลุกให้พี่แล้วรู้สึกขึ้นจากที่นอนกลัวบังเกิดรอเรื่องจดหมาย เดี๋ยวเขาเขียนมาไม่ดี ยอมเสียจำยาผมแกวกแหวกแต่ความ ยอมเสียจัญญาแล้วผมแกวกแล้วพี่น้องแต่ปามิกดูจารึกเสียวแสยอง ฟองแกตี ไม่นึกเลยว่าจะเป็นไปเช่นนี้บิดุรีตามรับสั่ง ความหวังใจ